สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ มายิงธนูม้าให้ดูนะครับว่าธนูม้าเนี่ย มันขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็ เขาก็ออกแบบไว้ยิงเวลาขี่ม้านะครับ สมัยโบราณก็จะเป็นพวกนักรบ เป็นอัศวินนะครับ ที่จะขี่ม้าแล้วยิงธนูเป็นนะครับ ถ้าเป็นทหารเลวทหารเลวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงทหารที่ชั่วช้าชั่วร้ายอะไรนะครับทหารเลวหมายถึงพลทหารอันนี้เป็นศัพท์โบราณนะครับทหารเลวเขาก็จะยิงธนูไม่เป็นนะ คือการเป็นพลธนูก็จะมีมีหลายระดับนะครับถ้าขี่ม้ายิงธนูได้นี่จะได้ได้เงินเยอะ ก็จะยิง ในแบบเอเชียนะครับก็คือกำลูกด้วยมือมือมือขวา ไม่ไม่เหมือนยิงแบบฮังการีนะครับฮังการีก็จะกำลูกด้วยด้วยมือซ้าย มัน เขาก็กำได้เยอะนะครับก็ก็ประมาณกำหนึ่งนะครับสิบกว่าดอก อันนี้ก็ประมาณสิบดอกนะหรือสิบสองไม่รู้ ก็จะยิงให้ดูว่าธนูม้าเนี่ย มันไม่ต้องอาคิดอะไรมากมันจะยิงท่าไหนมันก็ใช้ได้ ก็คือ มันยืดหยุ่นมากคือจะยิงไงก็ได้มันไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมาก มั่วๆมันก็โดนนะเพราะว่าตัวธนูเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการออกแบบให้ ให้ยังไงให้ให้ให้ได้ รูปทรงที่มันเอื้อในการยิงได้โดยที่ต่อให้ยิงผิดพลาดเนี่ยมันก็ไม่แสดงผลมากนัก เพราะว่าคันมันจะ กำลังดีมันจะบิดในขณะที่ดี ซึ่งซึ่งจะต่างจากธนูอย่างอื่นธนูม้าจึงเป็นธนูที่ยิงได้ง่ายนะครับอ่า เดี๋ยวก็จะยิงให้ดูนิดนึง ธนูลูกธนูมันเยอะนะครับก็จะแบ่งลูกธนูเป็นสอง สองกลุ่มอ่าเพราะว่ามันเยอะ ปึ๊บ อ่าก็จะจับแบบนี้นะ แล้วก็ยิงด้วย แหวนนิ้วโป้งนะ อ่าดูเลยแล้วกัน โอ้ยติด พอดีเมื่อก่อนก็คงไม่มีเสื้อทหารแบบนี้นะ อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะ มืออาจจะสั่นๆนิดนึง จะเห็นว่าไม่ต้องทำท่าอะไรให้มันจริงจังมากเลย อ่าเดี๋ยวกลับหลังหันยิงให้ดู คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยธนูม้านี่มัน มันยิงมั่วๆซั่วๆได้แล้วมันก็ ยิงง่าย ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าไม่ต้องมาทำท่าไม่ต้องคิดอะไร อ่าแบบว่า ไม่ต้องมีลีลาอะไรเลย อยากยิงก็ยิงยิงมันไป ก็เหมือนขี่ม้านะมันคงจะมาจัดท่าอะไรมากไม่ได้ม้ามันกระดอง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 อยู่ตลอด จริงๆก็จะเดินยิงให้ดูด้วยแต่ว่ารถมันจอดขวางอยู่ ก็ไม่เดินดีกว่าเดี๋ยวมาโดนรถซวย นะครับก็ดูครับก็จะเห็นว่ามันก็ยิงมั่วๆซั่วๆแบบไม่ต้องเล็งไม่ต้องคิดอะไรด้วยความที่มันเป็นธนูม้านะครับมันก็เลยยิงได้แบบอย่างนั้น และยิงง่าย ยิงสนุกผู้ใหญ่ก็ยิงได้คนแก่เด็กยิงได้ผู้หญิงยิงได้ผู้หญิงแก่ผู้หญิงสาวผู้หญิงสูงอายุอาซ้ออาซิมอาหมวยยิงได้หมด อาตีอากงยิงได้ทั้งบ้านเพราะว่าเราทำมาไม่ได้หนักเกินแต่ก็ไม่ได้เบาเกินจนไม่สนุก ความเร็วของลูกก็ ก็โอเคก็ ก็ดีกว่าธนูไอ้ อื่นๆอีกหลายแบบนะ อ่าก็ดูครับอ่ะซูมซูมมาดูว่ามันยิงเห็นไหมก็ยิงมั่วๆมันก็มันก็เข้าอ่ะ นะครับ อ่า ครับผมก็ ธนูม้านะครับ อันนี้ก็ทำจาก PVC ก็ราคาถูก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ ถ้าอยากจะได้แบบของแพง มีครับสั่งทำได้ ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้จะถ้าเป็นของแพงนี่จะเป็นไม้ลามิเนตนะครับไม้นี่เราใช้ไม้อย่างดีไม้โอ๊กไม้แอชไม้เชอรี่นะครับเราจะพูดได้เป็นแบบประกิตแบบว่าเชอรี่แอช ไม้บีชอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลามิเนต คือการเอามาซ้อนกันนะครับจากนั้นก็ glass fiber นะครับก็คือเคลือบด้วยไฟเบอร์กลาสอีกชั้นหนึ่งนะครับคือคนเรามันจะดัดจริตให้มันเท่ไงก็ได้ครับแต่ PVC เนี่ยนะครับดูว่ามันกระจอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นชิ้นส่วนของยานอวกาศและสถานีอวกาศนะครับ ไม่กระจอกนะครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับ